สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับคลิปนี้นะครับก็มีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการบวกเลขนะครับแล้วก็ทายตัวอักษรนะครับแล้วก็ในส่วนเกมด้วยนะครับแอปนี้นะครับมีทั้งเกมแล้วก็มีทั้งแบบสำรวจนะครับแล้วก็มีทั้งในส่วนของการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับการถอนเงินนะครับสามารถถอนได้ตั้งแต่2ดอลลาร์5ดอลลาร์แล้วก็10ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของแอปนี้นะครับเราก็สามารถที่จะหาเงินได้ฟรีไม่มีการลงทุนนะครับถอนเข้าบัญชีของ paypal นะครับ ก็ขั้นต่ำอยู่ที่2ดอลลาร์ก็คือต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 20,000 คะแนนนะครับแล้วก็5ดอลลาร์ใช้คะแนนอยู่ที่ 50,000 คะแนนนะครับส่วน10ดอลลาร์ก็คือ 100,000 คะแนนด้วยกันนะครับสำหรับการหาเงินก็คือเป็นการเล่นเกมนะครับอย่างเช่นเป็นเกมบวกเลขนะครับคือ Pop the Balloon Math อันนี้นะครับเราก็เล่นเกมไปเราก็จะได้รับคะแนนเข้ามานะซึ่งการเล่นเกมนะแต่ละครั้งที่เราเล่นเกมนั้นเขาจะลดไฟฟ้าตรงนี้นะครับซึ่งประจุไฟฟ้าตรงนี้หาได้จากไหนนะครับก็ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันหาได้จากไหนเนาะแต่ว่านับแต่ว่าแต่ละครั้งในการเล่นมันต้องแลกไปด้วยประจุไฟฟ้านะครับให้เรากดที่ Pop the Balloon นะครับกดเข้าไปปั๊บเลยแล้วก็เขาก็บอกว่าการที่คุณจะเล่นเกมนี้นะครับคุณต้องแลกด้วย ticket หรือตั๋วหรือเป็นไฟฟ้านี่แหละทุกคนนั้น1ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งใช้เวลาประมาณ60วินาทีในการเล่นเกมนี้นะครับ ส่วนเกมนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ใช้เวลา60วินาทีเหมือนกันเป็นเกมทายตัวอักษรนะคือทายประโยชน์เนาะสมมติมันขึ้นคำว่า u นะเราก็ต้องพิมพ์ในคีย์บอร์ดในสมาร์ทโฟนของเราว่า you แล้วก็กดส่งไปนะครับถ้าเรานะพิมพ์ไวก็แนะนำเลยนะครับตรงนี้เนาะส่วน Ditch the Coin นะครับคือเกมนี้นะ เกมนี้นะเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรเนาะก็คือประมาณเป็นโซโดกุนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาคือ Task นะครับก็คือเป็นในส่วนของการโหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะมี OK Spin นะครับ Tap Time Add Gem นะครับลองกดที่ OK Spin นะครับ OK Spin ก็คือเป็นในส่วนของการสะสมคะแนนที่เป็น GSP นะครับนี่ทุกคนนะก็มี GSP ด้วยกันเนาะผมมีอยู่ที่17 GSP นะครับก็จะแลกอีกก็ต่อเมื่อครบอยู่ที่80 GSP นะเรากดที่คำว่า Check In นะครับแล้วก็กดคำว่าโอเคนะครับได้มาอีกประมาณ17 GSP นะครับอันนี้คือจากการที่เรานั้น check in นะต่อมาคือจากการที่เราเล่นเกม Hot Game นะก็จะมีเกมให้เราเล่นอย่างเช่นเกม Subway Endless Run นะกดเข้าไปนะครับ เกมนี้นะครับก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเล่นนะครับ เราก็กดคำว่า play นะครับแล้วก็กดวิ่งนะครับนี่ทุกคนนะแล้วก็ หลบนะหลบแบบนี้เลยกระโดดนะครับแล้วก็กระโดดต่อไปแล้วก็หลบซ้าย หลบขวาเมื่อกี้เนาะแล้วก็สะสมคะแนนนะครับ นี่ทุกคนเนาะ แล้วก็กระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราต้องทำสถิติของด่านให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะทำได้นะครับ แล้วก็นะครับถ้าเราทำแล้วเราต้องทำให้ติดอันดับด้วยนะครับ ติดอันดับ 1 ใน 6 นะก็จะได้รับในส่วนของของรางวัลไป ซึ่งก็คือเป็นคะแนนของ GSP นั่นเองนะครับ คะแนน GSP เราก็จะนำไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ก็คือไปแลกเป็นคะแนนก่อนนะ แล้วก็นำคะแนนที่เราแลกนั้น ไปแลกเป็นคะแนนเข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet นะครับ โอ้โห ทุกคนนะ เกือบไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะ เมื่อกี้เกือบไปแล้วทุกคนนะ ก็เล่นแบบนี้เองนะครับ มันก็เอาผิด <laughs> ผมกดสไลด์เมื่อกี้นะครับ ได้มาอยู่ที่สกอร์ที่ดีที่สุดก็คืออยู่ที่ 54 นะครับเราไปดูนะในส่วนของสกอร์ที่ดีที่สุดนะครับของครั้งนี้นะ เราก็ผมกดเล่นทำไมอ่ะ ผมขอกดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้ออกได้ไหมอ่ะกากบาทปิดไปนะครับ เรามาดูนะว่าคะแนนของเกมนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะ กดตรงนี้ไปนะครับ คะแนนที่ดีที่สุดก็คือผมเองเหรอ นี่ทุกคนน่าจะหมดนะอีก 2 วันด้วยกันเนาะ ถ้าผมติดอันดับ 1 ใน 6 นะ ผมก็จะได้รับคะแนนไปนะครับ ดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีใครเข้ามาเล่นเนาะ ก็เดี๋ยวผมน่าจะกดเล่นเกมอื่นต่อนะ มันจะมีเกมอื่นๆให้เราเล่นต่อนะครับ ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีคนเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมไหนเกม Cat ต่อ Crazy Crazy Dungeon ไม่เล่นแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาเล่นดีกว่านะทำให้คลิปนี้ยาวเกินไปเนาะในส่วนของ Lucky อันนี้นะครับก็คือเรากดคลิกไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้รับคะแนนเป็น GSP หรือเปล่าตรงนี้นะครับ โอ้โห อันนี้ได้มาเป็นในส่วนของ อ๋อเขาเขียนว่าเป็น 6,000 บาทนะ เราไม่ต้องกดทุกคนนะ เราไม่ต้องกดตรงนี้นะ ถ้าเรากดไปมันจะพาไปที่เว็บที่เป็นสีเทานะ ฉะนั้นก็นับนี่ทุกคนนะผมกดไปนี่ทุกคนนะมันจะพาไปที่เว็บพวกนี้เนาะ ให้เรากรอกเบอร์นะ เราไม่ต้องกรอกนะ อย่าไปทำนะ ตรงนี้ให้ออกเลยทุกคนนะ แล้วก็ออกเลยทุกคนนะ สรุปว่าในส่วนของช่องทางนี้อย่าไปเล่นนะครับพวกนี้นะ ส่วน Earn นะครับEarn ก็เป็นในส่วนของการที่เรานั้นนะครับต้องให้แอปเข้าถึงสิทธิ์การใช้งานนะครับของมือถือของเราว่าเรานั้นเล่นแอปพลิเคชันไหนบ้าง ทางแอปพลิเคชันของ CoinPick ก็จะรู้ว่าเราเล่นแอปไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องให้นะ ถ้าเรามีแอปเกี่ยวกับธนาคารอยู่ในมือถือของเรานะครับ ส่วน Lucky Draw นี่นะครับ Lucky Draw ก็คือเป็นในส่วนของหมุน spin แบบเมื่อกี้เลย ก็ไม่ต้องไปเล่นนะครับ ให้เราออกไปได้เลยนะครับ กดตรงนี้ไป แล้วก็กด Give Up นะครับ มาดูงานต่อมาก็คือเป็นงานเกี่ยวกับ Tap Time นะ Tap Time ก็เป็นภารกิจเหมือนกันคือให้เราไปโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ทำภารกิจของเขานะเขาจะให้แต้มตามนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ต่อมาคือในส่วนของ a d Gem นะ แอป Gem ก็คล้ายๆกันเลยก็คือให้เราไปโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ทำภารกิจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Arjet Studio นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับก็คือให้เราไปโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมแบบเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะก็ผมจะกดกากบาทปิดไปเลยนะครับ ต่อมาคือ CPX Research ก็คือเป็นในส่วนของการทำ Survey Survey คือการทำแบบสำรวจนะครับ แล้วก็ Walnut อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นการทำแบบสำรวจเช่นเดียวกันนะครับ Profit ก็เหมือนกันนะ เป็นการทำแบบสำรวจเช่นเดียวกัน ส่วน Play Game อันนี้คือฟรีเกมนะ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วก็เราเล่นเกมเหล่านี้ที่มันอยู่ในส่วนนี้นะครับ มีเกมมากมายก็จริงนะ ถ้าสมมติว่าเราเล่นไปนะ เราก็จะไม่รับคะแนนทีนะในส่วนนี้เล่นไปเราไม่รับคะแนนนะครับ ฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเราเล่นฟรีๆ ให้เราไปเล่นอย่างอื่นที่เป็นเกมข้างบนดีกว่า มันจะได้คะแนนเข้ามานะครับ ส่วนใครที่ต้องการที่จะโปรโมทแอปพลิเคชันให้ไปที่หน้าของแชร์นะครับ จากนั้นก็ให้เรานะกด invite แล้วก็แชร์แอปนี้นะ แนะนำให้คนอื่นมาเข้ามาเล่นแอปนี้เนาะ ผมก็แนะนำไปแล้วอยู่ที่ 1 คนนะ ตรงนี้นะคุณใส่น้ำตั้งเจริญก็ต้องขอบคุณทุกคน ก็ต้องขอบคุณคุณใส่น้ำมากนะครับ ที่สมัครเข้ามาผ่านลิงก์ของผมแล้วก็ใส่รหัสเชิญของผมตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็เมื่อเรามีคะแนนแล้วก็มากด redeem หรือการถอนเงินตรงนี้ได้นะครับ การถอนเงินเงินจะเข้ามายังบัญชีของ paypal ก็ต่อเมื่อผ่านไปนะครับประมาณ 3 วันด้วยกันที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับผมนะ แต่ก่อนที่เราจะถอนเราต้องไปหาเหรียญให้ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำเหรียญไปได้อยู่ที่ 1,545 คะแนนด้วยกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการคะแนนฟรีๆ 1,500 คะแนนนะผมนะก็ใส่รหัสเชิญของผมได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะรหัสเชิญไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่รายละเอียดคลิปนะครับ คุณใส่ไปแล้วจะได้รับคะแนนไปฟรีๆอยู่ที่ 1,500 คะแนนด้วยกันนะครับ และนี่คือเกมใหม่นะหรือแอปหาเงินใหม่นะครับ ถ้าหากว่าคุณสนใจอยากลองเล่นก็สามารถที่จะโหลดได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าผมสามารถที่จะถึงการถอนเงิน ผมก็จะทำแอปผมจะทำวิดีโอมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ